สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้เด็กๆก็เปิดเทอมแล้วนะคะ แม่เองก็กังวลมากเลย เพราะว่าฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลง แม่ก็เลยต้องหาตัวช่วยเสริมภูมิเอาไว้ให้ลูกก่อนนะคะ ตัวนี้เลยปามขอแนะนำวิตามินน้องใหม่ที่เป็นตัวช่วยได้ดีในช่วงนี้ค่ะ Kitdo ไอมูอะเซโรราซีพลัสมัลติวิตามิน เม็ดเคี้ยวรสส้ม วิตามินซีสูงจากธรรมชาติ ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร มี zinc แล้วก็วิตามินรวมมากกว่า 13 ชนิดเลยค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัดได้ดีเลยนะคะ ลดอาการภูมิแพ้เด็กๆบ้านนี้ love เลยค่ะ รสส้มเคี้ยวง่าย มีความหอมของกลิ่นส้ม มีความเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆ อร่อยมากเลย Kitdo Pro DHA Plus Bilberry เม็ดเคี้ยวรส mixed berry มี DHA โอเมก้า 3 โคลีน และสารสกัดจากบิลเบอรี่ วิตามิน B รวมถึง 7 ชนิดค่ะ ที่ช่วยบำรุงสมอง เพิ่มความจำและก็การเรียนรู้ บำรุงสายตา ลดความเมื่อยล้าจากการใช้สายตาเป็นเวลานาน ลูกบ้านนี้เรียนแล้วก็เล่นออนไลน์หายห่วงเลยนะคะ ตัวนี้หอมกลิ่นเบอร์รี่ แล้วก็รสชาติหวานอร่อยกำลังดีเลยค่ะ Kitdo วิตามินเม็ดเคี้ยวตัวนี้นะคะ เคี้ยวอร่อยเพลินมากๆค่ะ แถมได้ประโยชน์เน้นๆเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่เติมน้ำตาล ไม่ทำให้ฟันผุไม่ใส่สารกันเสียอีกด้วยนะคะเม็ดเคี้ยวที่ทานได้วันละ 1-3 เม็ดแล้วก็ปลอดภัยมั่นใจได้ค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยรับรอง และการรับรองจากอย.ประเทศไทยด้วยนะคะ 1 ซองบรรจุ 12 เม็ดแถมฟรี 3 เม็ดในซอง หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นวัตสันและก็ท็อปทุกสาขาลองเลยนะคะ